ไม่ได้อัดเกมนี้มานานมาก เอาสักหน่อย
Head over here.
โอ้โห ลงซากุระเลยเหรอ
Head to the target.
ถาม จริง
Head over here.
เอาวะ ลงวะ
Group up and go.
เลี้ยวละ มีคนละ
Enemy spotted.
โอ้โห มาถึง ได้ปืนทองเลยเว้ย ดวงดีจัด ล้อมรอบเต็มไปหมด แม่งโคตรรกร้างเลย ไม่มีปืนเลยอะ
เกมเร็ว
The safe zone has been redefined.
สีม่วงกูไปแล้วเว้ย
Head to the target.
ปืนสเปรย์ก็ไม่มี
เฮ้ยไม่ใช่ โดนโค้งโค้ง นี่เลยมา ฟังเพื่อฟังกู กูไปเก็บ
ไม่เล่นนานจะเล่นได้ไหมเนี่ยเกมนี้
เรียบร้อยเลต้า โอ้โหที่ไม่ฟัง กูคมอยู่นะจุดสอง เลิก บัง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  โอ้ดิ ฟันโค้งโค้งเรียบร้อย
Enemy spotted.
Enemy hit. Taking hit.
Enemy spotted.
Loadout airdrop incoming.
แต่ว่า ไป
Head to the target.
นรก เนี่ยป้าจ่ายค่าไฟแล้วหมายเตือน จ่ายที่เซเว่นไงจ่ายเมื่อวาน เออ จ่ายแล้ว
โอ้มึงซีฟ มึงซีฟเนี่ย ลายอะไรวะ
ป้าจ่ายแล้ว
จบไปยัง
จ่ายเมื่อวานจ่าย
The safe zone is shifting.
ไอ้ยา โอ้ โอ้ยเหี้ยใคร
โอ้เจ็บ
อ้าว
ป้ามึง
เอาปีดปีดปีด
ข้างหน้าเจอปะทะ
แล้วก็ปีดนี่ไงเรียบร้อยเจอกู
Reload
โมดิ โมดิ
มันมีสองตัวนี่หว่าถ้าจะไม่ผิด
โมดิ โมดิโอ้โห เกมดี เสียบแม่ง เสียบมัน
Taking hit!
ข้างนอกกูไม่วิ่ง ไอ้แหละโอ้โห
เฮ้ยถามจริงไม่เห็นจริงดิ โอ้โหเล่นกันอย่างเล่นแบบนี้ตายนะเนี่ย โอ้โดนยิงโดนยิง ตายปะเนี่ย3 วิ 2 วิ โอเคเกิดทัน
The safe zone has been redefined.
Let's go. ตรงนี้มีศพด้วย เฮ้ยแต่อยู่นอกวงนะ
I'm down. Weapon here.
เฮ้ยรอกูด้วย เร็ว
The safe zone is shifting. Taking fire!
หนี หนีโอ้โหใช้แม่งยิงจนยันรถระเบิดเลยเหรอ โหดเกิน เฮ้ยเพื่อนตายไปละ อย่าซ้ำศพฉัน เรียบร้อย
Wicked sick!
ต้องซื้อเกาะว่ะ ต้องเน้นเกาะอย่างเดียวเลยแม่งได้เกาะก่อนแล้วแม่งสู้ยาก ยังไม่ฆ่าสักตัวเลยเหรอเพื่อน โอ้ยยะ สกาว่ะ ออกไปแล้วหนึ่งคนครับผม เกมนี้มันระบบ การแบนมันค่อนข้างที่จะต่ำ
ระบบการแบนมันค่อนข้างที่จะ
ใช่เกมมันคนมันเลยออกได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่เสียอะไรเลยอ่ะ ออกจากเกมก็ไม่เสียอะไรแล้วอ่ะ ลงเมืองนี้แล้วค่อยโผล่ไปดีกว่า เผื่อมีของ มีของไม่พอมีคนด้วยไอ้เหี้ย
Enemy spotted! I'm down! Get lost or get killed.
ลูกนี้เอามีดไปตีมันดีกว่า ยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมัน เออโอ้โหปืนพกว่ะ หายนูน เกาะยังฟ้าอยู่เลยอะทีม ซื้อกระสุนมาดูออก เกมมันเหมือนมันปรับให้เกิดไวขึ้นนะเนี่ย แป๊บเดียวเกิดแล้วเนี่ย เหลือ17ทีมนะเหลืออย่างเยอะเลย เอา M4 เอ้ยไม่ใช่ AK เอา AK มาเสร็จแล้วก็ไป โอ๊ย โอ๊ย
The safe zone is shifting.
60 นัดน่าจะอยู่ ไอ้เหี้ยข้างหน้ามีคน เนาะ โอเคน็อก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  ปืนมาใช้ก่อน ปืนกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนอยู่ใกล้ๆ ไอ้นี่มันตีสแกนที่มันยิงพี่ตายแล้วเหรอ ตื่นเต้นตื่นเต้น
Enemy spotted! Enemy spotted!
เจ็บมาก เจ็บมาก Grenade
Taking fire! Enemy spotted!
โอ้ตัวทองไอ้เหี้ย
แล้วมันก็คงยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เกาะทองเกาะทองโอ้โหเพื่อนกูแม่งวิ่งไม่สนโลกสนแต่อะไรเลย อีกคนก็รู้อย่างเดียวเพื่อ โอ้มันเห็นก่อนเลยนะว่าปืนอย่างนิ่งอ่ะยิงอย่างนิ่งเลย ช่วยด้วย Help me please โอ้มันชุบคนอื่นแต่ไม่ชุบพี่ what the fuck ชุบ support ก่อน
The safe zone is shifting.
มาแล้วโดดลงมาแล้ว AK scope คูณอะไรวะคูณ2เหรอ ก็ตก อีกกี่วิเกิดปะ70กว่าวิไอ้แค่นั้นตายอีกแล้ว what the fuck เพิ่งจุบมาตายอีกแล้วอะไรวะ เออดาวอีกรอบ นี่ไง เห็นหรือยัง ผมไม่ใช้ใจโลด้วยนี่หว่าเฮ้ย วงบีบ
Get in the safe zone.
ค่อยๆขยับ เล่นดีเล่น safe มันไม่ยิงใครเลยดูโอ้โหฆ่าไป0ตัว เว้ยข้างในมีเสียงปืนปล่อยเขายิงกันก่อนก็ได้ ในอาคารมีด้วยในโกดังมี
The safe zone has been redefined.
โกดังอย่างเยอะอย่ายิงนะอย่ายิงนะขอร้องอย่ายิงนะ สอดส่องไว้อย่างเดียวอย่ายิง ออกมาเลนนอกอย่างนี้ เห็นหรือเปล่าไม่เห็น โอ้โหพุ่งขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ไม่ยิงด้วยไม่เปิดฉากยิง
The safe zone is shifting.
มีคนกระโดดลงมาตรงนี้น่าจะเห็นหรือเปล่า โอเค1วิเกิด มาแล้วจู้
Enemy spotted!
เออตายสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย เว้ยได้ที่3ก็ยังดีโอเคอยู่ แรงไม่ลดหรือเปล่า MVP ป่ะที่ฆ่าคนเดียว5ตัว ทีมไม่ทำอะไรเลย